สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็พบกันกับผมเหมือนเดิมนะครับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore ดอท เน็ต นะครับเมื่อวานนะครับก็วิเคราะห์บอลคู่เลสเตอร์ซิตี้นะครับพบกับแมนซิตี้นะครับผมก็จบสกอร์ไปแมนซิตี้นะครับชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับใครที่ตามเต็งไปที่แมนซิตี้นะครับก็ได้รับเงินนะครับส่วนใครที่ไปสูงนะครับก็พลาดไปแค่นิดเดียวนะครับผมนะโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับผมนะคู่แมนยูนะครับพบกับไบรตันนะครับเตะเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปลุยคู่นี้กันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของแมนยูกันก่อนเลยนะครับว่าห้านัดหลังสุดจะทำได้กี่ประตูนะครับ แมนยูนะครับทำได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกทำได้หกประตูนะครับสำหรับเจ้าบ้านแมนยู ส่วนไบรตันนะครับทำได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับผมทำได้เจ็ดประตูนะครับในห้านัดหลังสุด โอเคครับอันดับกับคะแนนนะครับ แมนยูนะครับอยู่อันดับที่สองนะครับคะแนนห้าสิบเจ็ด อันดับสองคะแนนห้าสิบเจ็ดนะครับ ส่วนไบรตันนะครับอันดับสิบหกคะแนนสามสิบสองนะครับ อันดับสิบหก คะแนนสามสิบสองนะครับท้ายตารางเลย โอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับว่าจะเปิดออกมาเท่าไหร่ สำหรับวันนี้นะครับแมนยูนะครับผมก็เปิดออกมาต่อที่ ครึ่งลูกควบหนึ่งลูกนะครับผมนะแล้วก็ สูงต่ำนะครับสองลูกครึ่งนะครับผมนะโอเค ทีมเจ้าบ้านทีมต่อนะครับต่อรองครึ่งควบลูกนะครับผมนะแล้วก็สูงต่ำสองลูกครึ่งนะครับผมโอเคกดวิเคราะห์เลย ผลการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอกาสจะมีสกอร์สูงอยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสูตรแนะนำให้ได้ที่สูงแรกนะครับ ส่วนโอกาสชนะจะเป็นทางของเจ้าบ้านนะครับแมนยูมีอยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทีมเยือนไบรตันนะครับมีอยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผมนะก็ห่างกันมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยพบกันนะครับจากสถิติที่เคยเจอกันนะครับผมนะแมนยูนะครับก็ซัดไปนะครับผมนะในบอลถ้วย สามศูนย์ นะครับ ส่วนในพรีเมียร์ลีกนะครับผมนะก็แมนยูก็ซัดไป สามสอง นะครับผมนะส่วนมากแมนยูชนะนะครับผมนะแมนยูชนะได้มากกว่าไบรตันอีกนะครับผมนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะออกสูงสามลูกด้วยนะครับนะจากสถิติที่เคยเจอกันนะครับโอเคครับกลับมาที่ส่วนของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมองว่าให้เล่นไปที่สูงเต็มเวลานะครับสองลูกนะครับผมผมว่าน่าจะมีสามลูกนะครับสำหรับคู่นี้นะครับแล้วก็เต็งนะครับเต็งผมว่าเล่นไปที่แมนยูนะครับผมว่าแมนยูเอาแน่ๆนะครับผมนะไม่แพ้แน่นอนนะครับผมอย่างมากก็ชนะ หนึ่งสอง ลูกนะครับผมนะจบ สองหนึ่ง ก็น่าจะดีหรือ สามศูนย์ ก็น่าจะดีนะครับผมนะสำหรับคู่นี้นะครับผมนะก็เล่นไปตามสูตรเลยนะครับใครที่ชอบก็ตามได้นะครับใครไม่ชอบก็สวนได้เลยนะครับนะใครที่อยากได้โปรแกรมตัวนี้ไปใช้อ่าฟรีนะครับผมนะใช้ด้วยตัวเองนะครับผมนะกดวิเคราะห์ได้ทุกคู่ไม่จำกัดลีกไม่จำกัดคู่นะครับผมนะก็สามารถอ่าแอดไลน์นะครับผมนะที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมนะหรือว่า จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะครับผมนะเดี๋ยวส่ง contact ไปให้นะครับผมนะไปขอกันได้นะครับ แล้วก็สำหรับในกลุ่มเมื่อวานนะครับก็ให้ไปสามคู่นะครับยูเว่สูงนะครับแล้วก็แมนซิตี้ต่อหนึ่งนะครับผมแล้วก็บาเยิร์นนะครับต่อปอนนะครับผมนะก็แตกสามตัวเลยนะครับผมนะก็ได้รับตังค์กันไปนะครับในกลุ่มนะก็ตามกันเต็มเลยนะครับผมนะโอเคใครที่อยากจะมาเล่นด้วยกันหรือว่าอยากได้สูตรนี้ก็ให้ไปพร้อมกันทีเดียวเลยนะครับฟรีนะครับผมนะใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผมนะแอดไลน์มาเลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ